เต้ยธโนทัยโพสต์เศร้า ขอเวลาทำใจปิดฉากรัก 14 ปีซาร่าโฮเลอร์ กลายเป็นข่าวช็อกแฟนๆทั่วทั้งประเทศกันเลยทีเดียวสำหรับการออกมาโพสต์ข้อความปิดฉากความรัก 14 ปี ผ่านทางอินสตาแกรมของเต้ยธโนทัย เอื้ออมรรัตน์หวานใจของพิธีกรสาวอารมณ์ดีซาร่านลินโฮเลอร์ โดยข้อความดังที่ฝ่ายชายเขียนขึ้นนั้น เป็นการกล่าวถึงช่วงเวลาที่ยากลำบากที่ตนเองเหมือนจะต้องกลับมาเผชิญอีกครั้งในช่วงเวลาเดียวกันกับเมื่อปีที่แล้ว ซึ่งมีใจความว่า ปีที่แล้วเวลานี้ป๊าเป็นมะเร็ง ปีนี้เวลานี้แฟนบอกเลิกขอทำใจก่อน ซึ่งหลังจากโพสต์ดังกล่าวของเต้ยธโนทัยถูกแชร์ออกไป ก็มีแฟนๆที่ติดตามผลงานรวมถึงตามลุ้นตามเชียร์ความรักของทั้งคู่มาโดยตลอด เข้ามาแสดงความเห็น ทั้งในแง่ของการให้กำลังใจ ไปจนถึงถามไถ่สาเหตุที่ทำให้ต้องตัดสินใจลดสถานะในครั้งนี้กันอย่างล้นหลาม ในขณะเดียวกันบนอินสตาแกรมของซาร่านลินโฮเลอร์ก็ดูเหมือนว่าบรรดาภาพช่วงเวลาดีๆที่ทั้งคู่เคยมีร่วมกันถูกลบออกไปจนหมดเกลี้ยง ปล่อยให้แฟนๆได้แต่สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับความรักของคนทั้งคู่ ทั้งๆที่เคยพัฒนาไปสู่การขอแต่งงานท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่นและอบอวลไปด้วยความโรแมนติกมาตลอด